จากทีมฟอร์มสุดระทมกลับมาเริ่มฟอร์มดีขึ้น ดีไม่ดีตอนนี้จะกลายเป็นกุนซือไร้พ่ายแล้วนะครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับช่อง Oppa Football เช่นเคยนะครับโอ้แหมไม่ได้เจอกันนานนะครับวันนี้ก็ยังคงกลับมาพูดถึง manchester united กันต่อนะครับ คราวที่แล้วก็ได้พูดถึงการจากไปของเทนฮากครับแล้วก็การเข้ามาของรุดฟานนิสเตลรอยนะครับโอ้หลังจากผ่านคลิปที่เราคุยกันไปนั้นนะครับโอ้โหตอนนี้ฟอร์มกลับเรียกว่าดูดีกว่าที่คิดนะครับมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงฟอร์ม ในนัดผ่านๆมาของพี่รุดกันของเรากันบ้างดีกว่าครับว่าฟอร์มเป็นไงบ้างนะครับโอ้โหแล้วยิ่งนัดล่าสุดนี่ครับเนี่ยใจหนึ่งก็แอบเสียดายครับเรียกว่าแอบเจ็บใจแต่อีกใจหนึ่งก็โอ้โหต้องยินดีกับรุดฟานนิสเตลรอยและแฟนแมนยูด้วยครับโอ้โหหลังเปิดบ้านเสนอขอไปเสมอเชลซีได้ 1-1 นะครับผมเรียกว่า เกมอาจจะ แหมเรียกว่าเชลซีเองก็ดูผิดฟอร์มไปบ้างครับแต่สุดท้ายก็นะครับก็เป็นการแบ่งแต้มกันไปครับก็ถือว่าเป็น เรียกว่าโอ้โหผลดีของ manchester united ไปครับแล้วก็ในนัดก่อนหน้านี้ก็โอ้โหนัดแรกของพี่รุธเราก็ชนะเลสเตอร์ไปได้ถึง 5-2 เลยนะครับโอ้โหยิงสักกระจายเลยครับเปิดหัวซะโหดเลยครับสำหรับพี่รุธของเรานะครับโดยทำให้ตอนนี้พี่รุธเองก็ ยังไม่แพ้ใครนะครับเปิดเรียกว่ามาคุมทีม2นัดนี่ชนะ1เสมอ1นะครับแล้วก็ แต่จริงๆเขาก็เตรียมจะส่งต่อตำแหน่งให้ผู้จัดการทีมคนใหม่แล้วแหละครับผมแต่ก็นะครับกว่าทางด้านของผู้จัดการทีมคนใหม่จะมานี่ก็โอ้โหหลังช่วงฟีฟ่าเดย์นู่นแหละนะครับผมก็ทำให้ตอนนี้ยังเหลือการแข่งขันอีก2นัดครับที่พี่รุธของเราต้องคุมต่อนั่นเองนะครับก็คือการไปเจอกับ PAOK นะครับผมในศึกยูโรป้าลีกนะครับแล้วก็แข่งในบ้านอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็นัดอีกนัดหนึ่งครับนัดส่งท้ายก็เจอกับ เลสเตอร์ครับทีมที่เขาเพิ่งจะชนะไปในคาราบาวครับแล้วก็โอ้โหทั้ง2แมตช์ก็แข่งในโอลด์แทฟฟอร์ดอีกเช่นกันครับโอ้โหพี่รุธเราไม่คิดจะไปแข่งนอกบ้านบ้างเลยครับโอ้โหดวงดีเลยขนาดนี้ครับโอ้โห4แมตช์ได้แข่งในบ้านล้วนๆเลยนะครับก็มาเอาใจช่วยกันครับว่าพี่รุธเราจะทำผลงานได้ดีที่สุดแค่ไหนครับแล้วก็มีลุ้นจะเป็นกุนซือไร้พ่ายด้วยนะครับผมถ้าชนะอีก2เรียกว่าถ้าไม่แพ้ในอีก2แมตช์นี้นะครับผมมาลุ้นกันครับว่าพี่รุธเราจะเป็นกุนซือไร้พ่ายได้หรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีแพ้บ้างแหละนะครับแต่ก็เรียกว่าทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับขอให้อย่างมากก็ถ้ามีแพ้ก็แพ้นัดเดียวพอแล้วกันอะไรเงี้ยครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็นะครับเรียกว่าให้ชนะหรือเสมอทั้ง2นัดไปเลยแล้วกันนะครับเอาใจช่วยครับทั้งแฟนๆแมนยูและพี่รุธของเราครับและถ้าพูดถึงกุนซือไร้พ่ายครับจะไม่พูดถึงคนนี้ก็ไม่ได้ครับหนึ่งเดียวครับที่เป็นกุนซือไร้พ่ายของ manchester united ณขณะนี้ครับนั่นก็คือไมเคิลคาริกนั่นเองครับก็เป็นสถานะเดียวกับพี่รุธแหละครับก็เป็นกุนซือขัดตาทัพเป็นกุนซือชั่วคราวมาก่อนเช่นกันครับก็ ไมเคิลคาริกเองก็เข้ามารับช่วงต่อจากทางด้านของโอเลกุนาโซชานะครับหลังจากโอเลกุนาโซชาถูกปลดไปครับก็เป็นทางด้านไมเคิลคาริกเนี่ยแหละครับเข้ามาคุมทีมแทนนะครับผมแล้วก็โอ้โหทำเรียกว่าฟอร์มได้ดีเกินคาดเรียกว่าโอ้โหถ้าได้ดูนี่ค่อนข้างดีเลยนะครับโดยฟอร์มทั้งหมดนะครับไมเคิลคาริกเองก็คุมไป3นัดนะครับ นัดแรกก็ออกไปเยือนบีอาเรียลครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบแบ่งกลุ่มนะครับก็ชนะได้ถึง 2-0 นะครับบุกไปชนะเขาได้ครับในนัดถัดมาก็โอ้เสมอกับเชลซีได้ด้วยนะครับปีนั้นจำไม่ได้ละเชลซีฟอร์มดีไหมรู้เลยก็ฟอร์ม ปีนั้นน่าจะยังเป็นทูเคิลอยู่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับแล้วก็ส่งท้ายครับด้วยการเปิดบ้านชนะอาร์เซน่อลไปถึง 3-2 เลยครับโอ้โหปิดท้ายสวยๆครับแต่ยุคนั้นเองก็โอ้เรียกว่าขุมกำลังของไมเคิลคาริกก็ไม่แย่นะมีทั้งคริสเตียโนโรนัลโดซานโช ดาบิดเดเคอาอะไรอย่างงี้ครับก็เรียกว่า มีนักเตะ ชั้นดีอยู่นะครับก็ใช้ให้เกิดประโยชน์ครับและเขาก็เป็นหนึ่งเดียวในตอนนี้ครับที่เป็นกุนซือไร้พ่ายของ manchester united นั่นเองนะครับผมแล้วก็โอ้โหเสมอเชลซีได้เหมือนทางด้านพี่รุธเลยนะครับก็ ถ้าเรียกว่าถ้ารุดฟานนิสเตลรอยทำได้นะครับไม่แพ้ใครนี่ก็จะเป็นคนที่2นะครับที่เป็นกุนซือไร้พ่ายนะครับไม่แพ้ใครของ manchester united ครับก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับแล้วก็ นะครับมาถึงอีกคนนึงครับที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นั่นเองครับก็คือรูเบนอาโมริมนั่นเองนะครับจริงๆก็ประกาศไปสักพักแล้วนะครับผมนะก็เราโอ้โหพอทำคลิปได้สักพักคลิปเก่าทำได้แป๊บเดียวนะครับโอ้โหปะแมนยูก็เรียกว่ามันมีข่าวแล้วกันมันมีข่าวอโมริมมาเลยครับโอ้โห เรียกว่ามาเร็วทันใจจริงครับโค้ชคนนี้ครับ เรียกว่ากลุ่มอินีออสก็โอ้โหทำงานกันเร็วมากครับแต่งปลดโค้ชนี่ช้าแต่แต่งตั้งโค้ชใหม่นี่เร็วเหลือเกินนะครับผมก็นะครับโอ้ยิ่งนัดล่าสุดนี่อโมริมก็ปัจจุบันเป็นโค้ชของสปอร์ติ้งลิสบอนเองนะครับและตอนนี้ก็เรียกว่าน่าจะเสร็จภารกิจกับลิสบอนแล้วนะครับยิ่งนัดล่าสุดนี่ก็โอ้โหเรียกว่า <laughs> เขาจะแซวกันนะ new เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันนะครับเป็นการแซวตัวเองแหละนะครับอโมริมเขาก็พูด เหมือนประชดประชันว่าโอ้โหถ้าเขาชนะซิตี้ได้นี่ก็ new เซอร์อเล็กกันแหละแล้วแม่งเสือกเอาชนะได้จริงนะครับโอ้ชนะซิตี้ได้ 4-1 ครับโดนซิตี้นำไปก่อน1ประตูด้วยครับแต่ก็โอ้กลับมาได้ครับชนะพลิกกลับมาชนะเป็น 4-1 ครับโอ้โหต้องเป็นฉายา new เซอร์อเล็กแล้วไหมสำหรับรูเบนอาโมริมนะครับผมก็นะครับรูเบนอาโมริมก็จะมารับตำแหน่งหน้าช่วงหลังฟีฟ่าเดย์แหละนะครับที่จะเข้ามาคุมนะครับก็โอ้โหแล้วก็เป็นกุนซือไร้พ่ายนะขณะนี้ด้วยครับเรียกว่าเปิดฤดูกาลแบบไม่แพ้ใครเลยครับโอ้โหเรียกว่าชนะรัวๆเหมือนกันครับรูเบนอาโมริมครับโอ้โหเรียกว่าสร้างความกดดันให้โค้ชใหม่ด้วยนะครับโอ้ไม่ใช่แค่ เอาไว้ครับ เรียกว่าโอ้โหฟอร์มดีก็น่าลุ้นนะครับว่ามาอยู่ manchester united ก็ฟอร์มจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ก็เอาใจช่วยนะครับแมนยูครับขอให้สถานการณ์หลายๆอย่างดีขึ้นนะครับถึงแม้เราจะเป็นคู่แข่งกันก็ตามนะครับเอาใจช่วยเอาใจเชียร์นะครับให้ดีขึ้นให้มี คู่ต่อสู้ที่สูสีซะหน่อยครับแล้วก็ไว้เจอกันเลข2ครับแมนยูครับเลขนี้ฝากไว้ก่อนนะครับ เสมอกันไป 1-1 แบ่งแต้มกันไปแอบเสียดายเหมือนกันนะครับผมโชคดีนะครับแมนยูครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับขอฝากติดตามกันไว้ด้วยครับสำหรับช่อง Oppa Football นะครับผมนะตอนนี้ก็จะพยายาม ทำให้มีคลิปเยอะขึ้นแหละนะครับช่วงนี้มันไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับเพิ่งจะเรียกว่าโอ้โหติดงานรัวๆครับแต่เดี๋ยวพยายามจะกลับมาไลฟ์สดพูดคุยกันให้ได้ครับในช่วงของที่มีบอลเตะอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สุดท้ายนี้ครับก็อย่าให้ฟุตบอลครับมาทำให้เราเสียการงานเสียการเรียนนะครับรักษา balance ชีวิตกันให้ดีๆนะครับจะได้ชมฟุตบอลกันได้อย่างสนุกครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่อง Oppa Football ครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับจะเป็นเรื่องอะไรก็ไว้คุยกันครับหรืออยากให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ